สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทางบ้านที่เคารพวันนี้ผมจะพาท่านไปลงเรือเที่ยว ทะเลน้อยนะครับเรือลำละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับเหมาลำเราจะไปชมดอกบัวที่ ทะเลสาบทะเลน้อยนะครับ ไปชมกันเลยตอนนี้ผมลงเรือนำเที่ยวแล้วนะครับไปเที่ยว ทะเลน้อยนะครับไปชมดอกบัวที่ทะเลน้อยนะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ครับเดินทางไปชมเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ฮะ
แต่ว่าอยู่รถนี่ประมาณจะบุ้ง
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเที่ยวชมรอบทะเลน้อยนะครับหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นฮะ
ถามว่ามันจะขายยังไงมันบอกไม่เป็นไรทำทำไปเลยมีอะไรเดี๋ยวมันขาย
ตอนนี้เราอยู่ในทะเลสาบสงขลาหรือเป็นส่วนของทะเลน้อยแล้วนะครับ บริเวณนี้จะมีจอกแหนขึ้นมากมายเลยนะครับ แล้วเราจะไปดูดอกบัวกันนะครับดอกบัวกำลังบานสะพรั่ง นะครับ ทะเลน้อยที่เป็นแหล่งอาหารธรรมชาติมีปลามากมายเลยนะครับ
ไอ้ก็เนี่ยพูดอย่างนั้นไง ลาเนี่ยลาเนี่ยมาเนี่ย ว่าป้าบวชแต่ว่า ว่าไปบวชได้แล้วว่า ไปอ่ะ
ตอนนี้เราจะลอดใต้สะพานเอกชัยนะครับ เป็นทางเชื่อมโยงระหว่าง จังหวัดพัทลุงกับจังหวัดสงขลานะครับ ในส่วนของจากอำเภอควนขนุนไปสู่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะครับ เป็นสะพานยาวนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีควายน้ำนะครับเป็นที่เลี้ยงสัตว์น้ำ เลี้ยงปลาแล้วก็มีควายนะครับ มากมายสวยงามมากเลยครับ เรากำลังลอดใต้สะพานเอกชัยอยู่แล้วนะครับ เป็นสะพาน เชื่อมระหว่างจังหวัดพัทลุงกับจังหวัดสงขลานะครับ ในส่วนของอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงกับอำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะครับ เราลอดมาแล้วนะครับ ตอนนี้เรือนำเที่ยวได้พาเราสู่ทะเลสาบสงขลานะครับ จากทะเลน้อยสู่ทะเลสาบสงขลาเราเห็นว่ากว้างใหญ่ไพศาลเลยนะครับ มีแต่พื้นน้ำ พบนักท่องเที่ยวมีนกนางแอ่น นะครับบิน โฉบไปโฉบมานะครับสวยงามมากเลย เรือจะแวะให้เรา เก็บภาพเป็นที่ระลึก สวยๆนะครับ
มันก็อะไรมันนิ่งเป้ตรงนู้นอะไรมันนิ่งเป้นะมันน้ำไม่ลดตรงนู้น แต่ว่าเราป้ามีน้ำจะเริ่มลดแล้วตรงนู้น แล้วไม่ควายมา ควายมันกินยาก
เราจะกลับกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลอดใต้สะพานเอกชัยอีกครั้งนะครับ กลับสู่ทะเลน้อยนะครับ เรากำลังลอดใต้สะพานเอกชัยแล้วนะครับ ยาวประมาณหกกิโลครับสะพานเอกชัย อ่าเราลอดใต้สะพานแล้ว เข้าสู่ทะเลน้ อย ดอกบัวแดง ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับ ท่าเรือนะครับ หลังจากที่เราได้ นั่งเรือชมดอกบัว ความงามของทะเลน้อย และก็ทะเลสาบสงขลานะครับ เราใช้เวลาที่นี่ ในการนั่งเรือ หนึ่งชั่วโมงเศษๆนะครับ ค่าเรือก็ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเหมาลำแต่นักท่องเที่ยวที่สนใจก็แวะมาเที่ยวนะครับ ทะเลน้อย จังหวัดพัทลุงนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงท่าเรือแล้วนะครับ เดินทางกลับมาถึงท่าเรือ นะครับ วันนี้เราได้เยี่ยมเยียนทะเลน้อยนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทะเลสาบสงขลา
อันนี้ก็เกแล้ว
ถึงแล้วนะครับท่าเรือนะครับ ครับถึงแล้วครับท่าเรือนะครับ ทุกคนขึ้นเรือ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
พบกันใหม่เวลาดีๆ
นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ